ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครับขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการวันนี้นึกถึงสุภาษิตที่ว่าอธิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตน ก็เลยมาให้เห็นสถานพึ่งตนเองที่สำนักปฏิบัติธรรมพระโสณอุตตระสถานที่ตรงนี้เป็นมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตตระเริ่มแต่การเราซื้อที่ดินแล้วก็ถมดินถมที่เสร็จแล้วขุดสระเอาดินมาถมต่อมาก็ปลูกสมุนไพร แล้วก็สร้างโบสถ์ แล้วก็สร้างครัว สร้างห้องน้ำ สร้างกุฏิกรรมฐานเป็นหลังๆเราทำคล้ายๆกับรีสอร์ทนี่แหละท่านผู้ชม นอกจากนั้นเราก็ปลูกผัก สวนครัวเอาไว้พึ่งตนเอง เช่นที่เห็นเนี่ยเป็นพวกบวบเนี่ยก็ออกลูกเยอะแยะหมดเลย เป็นทางเข้า สวนไปสวนมาได้รถเก๋งนะสวนไปสวนมาได้แล้วเราก็เอาพวกเหล็กที่โยมบริจาคแม่นพลักษ์พลาชีวะบริจาคเหล็ก ก็ทำโค้งๆท่านผู้ชมทำโค้งๆแล้วก็เอาสลิงที่เศษจากทำวิทยุเนี่ยเขารื้อออกมาเราก็เลยมาทำเป็นตะข่าย แล้วก็โค้งเหมือนที่เห็นเนี่ย เสร็จแล้วก็ปลูก เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็เอาน้ำ มหาเขตเขาก็รดน้ำแล้วก็มีท่อ ก็ทำให้ผักเนี่ยระยะเต็มต้นเลยโดยเฉพาะบวบเนี่ยมันขึ้นไวมากมีฟักทอง มีน้ำเต้าแล้วก็บวบที่เป็นบวบ เหลี่ยมก็มีบวบยาว บวบไม่เหลี่ยมก็มีแล้วก็มีพวกแตงแตงร้านก็มีแตงไทย คือใส่เข้าไปลองดูมันจะขึ้นไหม ปรากฏว่ามันขึ้นทุกต้นเนี่ยขึ้นทุกต้นผลสุดท้ายก็คือได้ผัดได้มาเป็นผัก ได้มาแกงเลียง ในข้างในก็จะเป็นพวก ผักทั้งหลายตั้งแต่ผักบุ้งพวกนี้ ใบโหระพาข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีมะนาวมีทุกอย่างในสวนเนี่ย ตะไคร้นี่คือเครื่องเทศ ให้แม่ครัวทั้งหลายเอาไปใช้ทำอาหาร ยิ่งยุคโควิด -19 อย่างเงี้ยนะมันเป็นโรคระบาดที่เราไปทำอะไรก็ยากอยู่บนตึกก็ออกไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยระบาดรอบ2กับรอบ3เนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันจะระบาดหนักหรือเปล่า รายการเราก็เลยเอาไป ฝากสวน ที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมพระโสณอุตตระนี่เขาทำแบบนี้มาเนี่ย 2-3 เดือนมานี่โอ้โหออกดอกออกผลเต็มไปหมดเลย ก็เลยมา ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมรับรู้ว่า ในส่วนของพระเจ้าพระสงฆ์ ก็นำชาวบ้านได้ไม่ผิดวินัย แล้วก็ไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดจารีตประเพณีก็แนะนำทำให้เขาดูอยู่ให้เขาเห็นนะท่านผู้ชม การพึ่งตนเองอัตถิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนพระพุทธเจ้าพึ่งตนเองในการเรียนหนังสือเพื่อนำความรู้นำไปใช้ดำเนินชีวิตทำงานทำการมีเงินเดือนเลี้ยงชีพเลี้ยงลูกเต้าเหล่าหลานอันนี้การพึ่งตนเองชัดเจนในสุภาษิตว่าอัตถิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนนอกจากนั้นเราก็ต้อง อดทนด้วยนะการทำงานนี่อดทนที่นี่นี่พระเจ้าพระสงฆ์นี่อดทน เดินจงกรมก็พึ่งตนเองด้วยแล้วก็อดทนการเดินครูบาอาจารย์แนะนำยังไงก็ต้องรับต้องพึ่งตนเองเสมอ อย่างชีวิต แก่ที่มีค่าชราที่มีคุณเนี่ยเราก็ต้องใช้สติสัมปชัญญะ อย่างมากเลยทีเดียวอ่ะสติสัมปชัญญะนี่มีความเพียรอยู่เสมอจะยืนจะ ก้าวจับเดินไปยังไงก็ให้รู้สติเท่าทัน แล้วเราจะได้ ไม่เป็นคนหลงในอบายท่านผู้ชมทั้งหลายรายการเราอยากจะฝาก ความดีงามขยันหมั่นเพียรการฝึกจิตตภาวนาเขาเรียกว่าพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนา ธรรมในธรรมนี่เมื่อพิจารณาแล้วชีวิตแก่ที่มีค่าชราที่มีคุณก็สมบูรณ์แบบเพราะนั้นใครจะมาชมหรือจะทำตามสวนสมุนไพรอย่างแบบที่สำนักปฏิบัติธรรมพระโสณอุตตระมาบแคอย่างนี้ก็เจริญพรเลยเพราะไม่ต้องอะไรมากนะใส่ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็เอาน้ำ EM มาใส่มันก็จะงอกงามเจริญรุ่งเรืองดีมากๆเลยที่สำนักปฏิบัติธรรมพระโสณอุตตระหมู่บ้านดอนกลาง2ตำบลมาบแคอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสถานที่ตั้งมูลนิธิแล้วก็บริหารดูแลสถานีวิทยุอีกมากมายเลยทีเดียววันนี้รายการเราหมดเวลาก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าขอเจริญพร